พระคาถาธารณปริตรหนึ่งในสามพระคาถาเพื่อชัยชนะ ที่สวดในสุวรรณภูมิจากลุ่มน้ำอิระวดี เจ้าพระยาและแม่น้ำโขง พระคาถาธารณปริตร ที่สรรเสริญคุณของพระพุทธองค์ด้านต่างๆ ป้องกันภัยได้นานาสารพัด ในพม่าสวดกันมาเป็นพันปีแล้ว โดยพระพุทธอนุชาได้ทรงไว้สืบมา ตอนหนึ่งในพระคาถาระบุว่ามีอานุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศ คำสวดพระคาถาธารณปริตรว่าดังนี้ บุทธานังชีวิตัสสะนะสักกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหตุ อตีตังเสบุทธัสสะภะคะวะโตอปติหตญาณัง อนางตังเสบุทธัสสะภะคะวะโตอปติหตญาณัง ปัจจุปันนังเสบุทธทัสสะภะคะวะโตอปติหตญาณัง อิเมหิเตหิธัมเมหิสมนางตัสสะบุทธทัสสะภะคะวะโต สับบังกายกัมมังญาณปุบบังกมังญาณานานุปริวัตตัง สับบังวจีกัมมังญาณปุบบังกมังญาณานานุปริวัตตัง สับบังมโนกัมมังญาณปุบบังกมังญาณานานุปริวัตตัง อิเมหิชหิธัมเมหิสมนางตัสสะบุทธทัสสะภะคะวะโต นัตถิชันดัสสะหานินัตถิธัมมเดสนายะหานิ นัตถิวิริยัสสะหานินัตถิวิปัสสนายะหานิ นัตถิสมาธิทัสสะหานินัตถิวิมุตติยาหานิ อิเมหิดวาดัสสหิธัมเมหิสมนางตัสสะบุทธทัสสะภะคะวะโต นัตถิดวานัตถิระวานัตถิอภุตตังนัตถิเวงายิตตัง นัตถิอัปยาวตะมโนนัตถิอปติสังขารุเปคา อิเมหิอัฏฐารสหิธัมเมหิสมนางตัสสะบุทธทัสสะภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังนัตถิตถาคตัสสะกายดุจริตังนัตถิตถาคตัสสะวจีดุจริตังนัตถิตถาคตัสสะมโนดุจริตัง นัตถิอตีตังเสบุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหตญาณังนัตถิอนางตังเสบุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหตญาณัง
นัตถิปัจจุปันนังเสบุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหตญาณัง
นัตถิสับบังกายกัมมังญาณานุปุบังกัมมังญาณังนานุปริวัตตัง นัตถิสับบังวจีกัมมังญาณานุปุบังกัมมังญาณังนานุปริวัตตัง นัตถิสบังมโนกมังญาณานุปุบังกมังญาณังนานุปริวัตตังอิมังธารนังอมิตังอสมังสับบะสัตตานังตานังเลนังสังสารพยพิตานัง อักกังมหาเตชังอิมังอานันดธารณปริตังทาเรหิวาเรหิปริปุจจชาหิ ตัสสะกายเยวิสังนะกเมยะอุดเกนะลักเกยะอกีนะดะเหยะนานาพยวิโก นะเอกาหารโกนะนวิหารโกนะติหารโกนะจตุหารโก นะอุมมัตตกังนะมุละหกังมนุสเสสิอมนุสเสหินะหิงสกาม ตังธารนังปริตังยะถากตะเมชาโลมหาชาโลชาลิเตมหาชาลิเต ปุกเกมหาปุกเกสัมปเตมหาสัมปเตภูตังกมหิตะมังกะลัง อิมังโคปนานันดธารณปริตังสัตตังสเตหิสัมมาสัมพุทธโกติหิ ภาสิตังวเตอวเตกันทเวอกันทเวโนเมอโนเมเสเวอเสเว กายเยอกายเยธารเนอธารเนอินลิมินลิตินลิมินลิ โยลุเคมหาโยลุเคภูตังกมหิตะมลังกะลังอิมังโคปนานันดธารณปริตังนวะนะอุติยาสัมมาสัมพุทธโกติหิ ภาสิตังดิฏฐิลาดันดิลามันติลาโลกิลางระลาดุพิลาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพดาม
คำเปพระคาถาธารณปริตร หนึ่งอันพระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บุคคลใดไม่อาจกระทำอันตรายได้ฉันใด ขออันตรายทั้งปวงจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน ทรงมีพระญาณทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันที่ไม่มีเครื่องกระทบไม่มีการปิดกั้นไม่มีถดถอย ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระญาณทั้งสามดังกล่าวแล้วนี้ สอง กายกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระญาณเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระญาณ วจีกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระญาณเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระญาณ มโนกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระญาณเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระญาณ ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระญาณทั้งหกดังกล่าวแล้วนี้ สาม ความเสื่อมถอยลงของพระพุทธประสงค์ย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของการแสดงธรรมย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงแห่งความเพียรย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของวิปัสสนาญาณย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของสมาธิย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของความสุขในอรหัตผลย่อมไม่มี พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้งสิบสองประการดังกล่าวแล้วนี้ สี่ พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมดังต่อไปนี้ การหัวเราะสวนเสเฮฮาย่อมไม่มี การพูดพลั้งเผลอโดยขาดสติย่อมไม่มี พระธรรมที่ได้สัมผัสด้วยพระญาณย่อมไม่มี การหุนหันพลันแล่นขาดวิจารณญาณย่อมไม่มี การปล่อยใจเหม่อลอยขาดสติย่อมไม่มี การเพ่งเฉยโดยปราศจากการพิจารณาย่อมไม่มี พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้งสิบแปดประการดังกล่าวแล้วนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ ห้า การประพฤติไม่ดีอันได้แก่กายทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ วจีทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ มโนทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ซึ่งเป็นผู้เสด็จมาดีแล้ว เหมือนดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ หก พระญาณที่เป็นไปในส่วนอดีตซึ่งมีการปกปิดกีดกั้นถดถอยไม่มีแก่พระพุทธเจ้า พระญาณที่เป็นไปในส่วนอนาคตที่มีการปกปิดกีดกั้นถดถอยไม่มีแก่พระพุทธเจ้า พระญาณที่เป็นไปในส่วนปัจจุบันซึ่งมีการปกปิดกีดกั้นถดถอยไม่มีแก่พระพุทธเจ้า เจ็ด กายกรรมที่ไม่มีพระญาณเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระญาณ ย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ วจีกรรมที่ไม่มีพระญาณเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระญาณย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ มโนกรรมที่ไม่มีพระญาณเป็นประธาน ไม่เป็นไปตามพระญาณย่อมไม่มีแก่พระพุทธองค์ แปด พระธารณปริตรที่ได้สาธยายเป็นประจำนี้ไม่มีอะไรเสมอเหมือนเป็นที่พึ่งพิงอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้กลัวภัยในวัฏสงสาร ดูก่อนอานนท์เธอจงท่องสาธยายพระธารณปริตรนี้จงสอนและให้สอบถามพระคาถาอันประเสริฐยิ่งมีเดชมากนี้เถิด เก้า ผู้สวดมนต์นี้เป็นประจำไม่ตายด้วยพิษงูพิษนาคไม่ตายในน้ำในไฟเป็นผู้พ้นภัยนานา ใครคิดทำร้ายวันเดียวไม่สำเร็จสองวันสามวันสี่วันก็ไม่สำเร็จ ไม่เป็นโรคบ้าฟุ้งซ่านไม่หลงสติมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถทำร้ายหรือเบียดเบียนได้ สิบ อันว่าพระธารณปริตรนี้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร มีอานุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศ มีฤทธิเดชเหมือนตาข่ายเหล็กกางกั้นภัยจากเทวดา นาคา ครุฑ ยักษ์ รากษสเป็นต้น สามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากน้ำ ไฟ พระราชาโจรศัตรูทั้งหลาย มีอานุภาพให้พ้นจากกัปทั้งสามคือ โรคันตรกัป สัตถันตรกัป และทุพพิขันตรกัป มีอานุภาพให้พ้นจากโรคต่างๆในขณะปฏิสนธิ คือเป็นใบ้ บอด หนวก เป็นบ้าฟุ้งซ่าน และไม่ตกต้นไม้ ไม่ตกเขาตกเหวตาย สามารถได้สมบัติที่ยังไม่ได้ สมบัติที่ได้แล้วก็เจริญเพิ่มพูนขึ้น สามารถกำจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ สิบเอ็ด ดูก่อนอานนท์ พระธารณปริตรนี้ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เจ็ดสิบเจ็ด โกฏตรัสไว้ว่า พึงทำประโยชน์ที่ดี ไม่พึงทำประโยชน์ที่ไม่ดี พึงนำมาซึ่งกลิ่นรสแห่งธรรมะที่ดี ไม่นำมาซึ่งธรรมะที่ไม่ดี พึงน้อมนำมาซึ่งจิตใจดี ไม่น้อมนำมาซึ่งจิตใจร้าย พึงสมาคมกับคนดี ไม่พึงสมาคมกับคนไม่ดี พึงทำกายให้เป็นกายดี ไม่ทำให้เป็นกายร้าย พึงนำมาแต่การกระทำที่เป็นฝ่ายดี ไม่นำมาซึ่งการกระทำไม่ดี พึงหลับฝันเห็นแต่สิ่งดี ไม่พึงหลับฝันร้าย พึงเห็นอดีตนิมิตที่ดี ไม่พึงเห็นอดีตนิมิตที่ไม่ดี ต้นไม้ที่ตายแล้วสามารถฟื้นคืนมาได้ ต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ก็ทำให้เจริญงอกงาม สามารถกำจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ สิบสอง ดูก่อนอานนท์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เก้าสิบเก้า โกฏได้ตรัสแสดงไว้ว่าพระธารณปริตรนี้ ช่วยให้รู้ความคิดร้ายของผู้อื่น แคล้วคลาดจากอาวุธเครื่องประหารทุกชนิด สามารถทำให้เวทมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น กำจัดปัดเป่าอันตรายจากโรคต่างๆได้ รอดปลอดภัยจากโรคร้ายแรง หลุดพ้นจากเครื่องจองจำพันธนาการได้ ด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ พระคาถาป้องกันมหาภัย หัวใจพระธารณปริตร